เจาะเจาะครับบ่หว่านแตก เอาซ้ำนี้พอสิได้หว่าน แล้วก็ปลดง่ายๆ ให้เพิ่นไปอยู่เผา อะอยู่ในนาข้าวเพิ่นสิเพิ่นสิตายบ่ เพราะว่านานี่ก็จะเป็นก็แนะนำ แต่ถ้าเราปล่อยปลาลงในนาข้าวพี่น้องอย่าเอา ตายพี่น้องปลาตายอยู่ จะเป็นพวกปลาดุกปลาดุกนี่ตาย แต่ว่าก็ ทยอย ตายบ่หลายพี่น้องแต่ว่าบ่าวน้องก็บ่แนะนำเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง ไปตักปลาสวายนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะเอามาเลี้ยงในนาข้าวอีกครับผม ไปเบิ่งครับว่าบ่าวน้องสิตักได้หน่อยหลายเนาะเพราะว่าเขาก็เริ่มทยอย จากบ่อนี้เพราะว่าปลาสวายเนี่ยใหญ่แห้งเดี๋ยวพี่น้อง บ่าวน้องก็จะเอามาเลี้ยงใส่ในนาข้าวไว้น้ำแน่นะครับเนาะเพื่อประมาณสามเดือน เขาจะได้ ปลาจากข้างบนนี่เอาไปขายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะเลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนฮอดเกี่ยวข้าว เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาจับอีกทีหนึ่ง ในบรรยากาศครับผมน้ำเพิ่นไหลจากข้างบนลงมาฝนก็ตกแห้งพี่น้อง เบิ่งเลย ทางนี้ก็เป็น ปลูกบักพร้าวไว้นำ แซมๆกันไป เตาควนกำลัง จะหมอดแล้วพี่น้องประมาณเพราะว่าบ่าวน้อง เตาติดอยู่สองมือแล้วครับ อืมเตาถ่านหน่อยๆก็พอได้ดัง บรรยากาศดีไปอีกแบบนึง ปลาค่อน้อยก็หลาย เดี๋ยวจะพาไปจับ ปลาสวายนะครับเนาะ ว่าเราจะจับได้บ่ น้ำก็ขุ่นพี่น้องเพราะว่าฝนตก ตกเหยียบอยู่คู่มือครับผม น้ำที่ท่วม เบิ่งครับทดสอบเบิ่งว่า สิได้ปลาบ่ จะเอาปลาสวายจัก เอาเนี่ยตักหนึ่ง เบิ่งว่าจะมีปลาหยังให้เรา ได้แน่เพราะว่าปลา ปลาดุกนี่จะหลาย พี่น้องเบิ่ง มีแต่ปลาดุกปลาสวายบ่กล้าเข้ามาเลย มึงสิล่อปลาสิล่อปลาดุกไปพุ่นครับ พุ่นละจะเอาปลาดุกไปพุ่น เสียปลาสวายมาทั้งพี่ เพิ่นสิไปทางพุ่นแล้วปลาดุกนี่สิเป็น ปลาสวายสิบ่กล้ามา มีตั้งแต่ปลาดุก เดี๋ยวจะเอาปลาสวายอยู่นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว่าสิได้ ปลาสวายจักตก นี่เราต้องล่อเพิ่นไปสองมุมพี่น้องให้ไปอยู่ฝั่งพุ่น เป็นปลา เป็นปลาดุก โอ้ปลาดุกนี่ก็หลายแฮง เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยได้ตัวเดียวพี่น้อง อู้อู้ไปผุนเบิดเลย ปลาสวาย เอาแหวานเลยบ่ ได้แล้วหนึ่งตัวครับเบิ่งเลยพุ่นตัวหนึ่งแขนแขน ถ้าบ่แหตึกเอานี่สิบ่ได้ดอกพี่น้อง ตึกค่อยๆเนาะ อาจารย์บ่ได้เพิ่น เพราะว่าสิเอาไปปล่อยอยู่ข้างบนน้ำแน่ สิได้สองสามตัวไปปล่อยก่อน เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยก่อนพี่น้อง ต้องเอาแหตึกเอาตึกแล้วก็เอาหน่อยๆ ตึกแบบบ่หลาย บ่สั่นบ่ได้ตึกเอาซ้ำหนึ่งนี่ เดี๋ยวบ่าวน้องจะเอาไปปล่อยกันครับ โซนทางนี้ไม้แดงกำลังกำลังใหญ่ ไม้แดงกับยางนา เดี๋ยวบ่าวน้องเอามาปล่อยกันครับ ปล่อยลงเลย นี่ สองสามตัว ลองหว่านอาหารเบิ่ง มาบ่ เพิ่นหูคือหยังเด้พี่น้องเวลาเราจะมาเอา เวลาเราจะมาจับ นะบ่มา ครับบ่มาเลย บ่มานี่ก็บ่มา เดี๋ยวจะได้เอาแห เอาแหมาตึกเอาจักหน่อยหนึ่ง ใส่แห แหตึกเลย คู่ก็อยากไปนำพี่น้อง นี่มึงเลย ตึกแหก็บ่ยากครับบ่ต้องตึกบ่ต้องตึกกว้าง ตึกพอเจาะ เดี๋ยวสิหว่านอาหารลงจักหน่อย สิไปปล่อยใส่ในนาเขานำแน่ครับ เลี้ยงปลาในนาข้าว เจาะเจาะครับบ่หว่านแตก ถ้าหว่านแตกมันสิ ปลดยากแฮง เอาส่ำนี้พอสิได้หว่านแล้วก็ปลดง่ายๆให้เพิ่นไปอยู่เผา ส่ำนี้พอพี่น้อง นี่ ไปปล่อยได้ถึงปลาดุก ได้ถึงปลาสวาย ขนาดหว่านบ่บ่ว่าแตกเด้อพี่น้องจังมาหว่านเอาใหม่ถ้าอยากได้อีก ขอบคุณครับ มันเป็นหยังดอกเพิ่นปลดยากเดี๋ยวจะมาหว่านใหม่ก็ได้ครับไปหว่านแจคนเลย ตัวปลาสวาย จะได้ปล่อย เพื่อเราจะได้ปล่อยลงไป ในนาข้าวนำแน่ครับ เพิ่นสิใหญ่ไวพี่น้องปลาสวาย โต โตแบบใหญ่พี่น้อง บึ้มโอ้ ไปแล้ว สิปลดยากแหน่จักหน่อยถ้าถืกแห ปลดยากแล้วก็เงี่ยงแหลมแฮงครับ ต้องระวัง เพราะว่าบ่าวนองก็เคย ถืกเพิ่นแทงหลายเที่ย เพราะว่าจะบ่ปวดคือปลาปลาดุกหรอกครับแต่ว่าหาก เงี่ยงแหลมมันแทงอันนี้แฮง เพราะว่าจะคอยทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับเนาะ ปลาสวาย เดี๋ยวให้เขาต้นสูงๆกว่านี้กันพี่น้องบ่าวน้องยังสิไปเอาปลา ตะเพียน มาปล่อย ตัวนี้เราทดลองพี่น้องก็คือปลาสวาย เพราะว่าปลาดุกบ่าวน้องก็เอาขึ้นขายนำแหน่แล้วเนาะ เพราะว่าก็ตื้อขายนำ เราก็จะเลี้ยง เลี้ยงหมุนเวียนอยู่นี่แหละพี่น้อง เลี้ยงได้ประมาณส่ำหนึ่งนี่เราก็ขายครับรุ่นนี้บ่าวน้องก็ขายคือกันขายเพิ่นก็เข้ามาซื้อเอาแต่ว่าส่วนมาก เพิ่นจะบ่ได้ซื้อไปกินเด้พี่น้อง เพิ่นซื้อไปลงสาใหญ่ครับเอาไปเลี้ยงต่อ ก็คือซื้อรุ่นนี้ของบ่าวน้องไปเพิ่นจะมาเอาสั่งกิโลครับ รุ่นนี้ก็สิซื้อสั่งกิโล บ่าวน้องก็จะขายเป็นเป็นโลให้เพิ่น เพิ่นก็เข้ามาซื้อเอาบางเทื่อก็ สามสี่ โลเลยพี่น้อง นี่ประมาณรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าโต ห้าโตโลพี่น้องตัวใหญ่แล้ว เพราะว่าเราต้องทดทดลองเบิ่งว่าปลาอยู่ในนาข้าวเพิ่นสิเพิ่นสิตายบ่ เพราะว่าหน้านี้ก็จะเป็น หน้าหว่านกะปูแหน่เนาะพี่น้องเนาะหว่านข้าวลงกะปู อืมหว่านปุ๋ยหว่านกะปู แต่ว่าบ่าวน้องก็แนะนำ ถ้าเราปล่อยปลาลงในนาข้าวพี่น้องอย่าเอา ยาไปฆ่ากะปูพี่น้องเพราะว่าปลาเรานี่จะ ว่าตั้งแต่หว่านลงไปนี่เพิ่นจะกินเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่าของบ่าวน้องนี่ก็ ทดลองเบิ่งแล้วครับนี่ เพราะว่าเพิ่นเอามาหว่านตายพี่น้องปลาตายอยู่ จะเป็นพวกปลาดุกปลาดุกนี่ตาย แต่ว่าก็ ทยอย ตายบ่หลายพี่น้องแต่ว่าบ่าวน้องก็บ่แนะนำเนาะ บ่แนะนำก็คือเราบ่เอายา ฆ่ากะปูเอาไปลงหนึ่ง ถ้ายาฆ่ากะปูนี่บ่ได้ ปุ๋ยนี่หว่านได้พี่น้องปุ๋ยหว่านได้ ปุ๋ยเราหว่านได้แต่ว่าเราบ่ต้อง เอาพวกยาฆ่ากะปูพวกนี้มาลงเพราะว่า ปลานี่ก็คือยาฆ่ากะปูเพิ่นจะกินทันทีเลย เบิ่งเลยครับเพราะว่าเป็นปลาปลาเราเลี้ยงเนาะ ปลาเลี้ยงปึ๊บหว่านปึ๊บไปสิตาตีงน้ำจั่งซี้เพิ่นก็ไป เพิ่นก็จะไปหา ถ้าเราหว่านปั๊บเพิ่นก็กินปุ๊บ ก็บ่เหลือพี่น้อง นี่ แต่บ่าวน้องว่าเลี้ยงไว้จั่งซี้ดีครับผมเลี้ยงในนาข้าวนี่เราก็จะ สามารถ เลี้ยงได้ประมาณสามเดือน สามถึงสี่เดือนนี่เราก็ จะเอาขึ้นขาย ขึ้นขายได้นะครับเนาะ ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาดุก ปล่อยลงไป สวาย สวายจะปลดยากแหน่จักหน่อย พี่น้องพื้นที่บ่หลายครับนี่ก็สามารถเฮ็ดได้ครับเราได้ทั้ง ได้สองอย่างหนึ่งก็คือได้ข้าวกิน สองก็คือได้ปลาขายนี่พี่น้อง เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ก็มี แบบดีหลายอย่างนะครับเนาะ ข้อดีของเลี้ยงปลาในนาข้าวหลายอย่างก็คือเป็นพวก อาหารอยู่ในนี้เราก็ บ่ต้องหว่านอาหารก็สามารถอยู่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นจะมีอาหารกินอยู่ในไร่นาเราอยู่แล้ว จะมีพวกนี่แหละครับ พวกสาหร่ายพวกเถาพวกนี้อยู่ในนี่โอ้เพิ่นกินได้หลายครับ เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้ก็เกือบ เกือบไร่หนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่เนาะครับนะ เพราะว่าบ่าวน้องก็ค่อยเฮ็ด ไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย พอเราจากหม้องหั้นขยายได้แล้วเราก็ หม้องหั้นอันนี้แล้วเราก็มาขยายตัวนี้ต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทางนี้ บ่าวน้องก็เฮ็ดไว้เป็นหม้องนั่ง พอได้นั่ง นี่ก็จะเฮ็ดเป็นเถียงนาน้อยแหน่ พอได้ ชมวิว นี่ปล่อยไป ก็จะได้บรรยากาศดีครับก็คืออยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเราเลย เลียนแบบ อยู่แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ก็คืออาหารเฮานี่ก็บ่ยากครับ นี่เฮาก็ เป็นเมนูเฮาเลยเด้พี่น้อง ปลาไข่เด้พี่น้องไข่เต็มท้องเลย นี่ก็คือสามารถ ออกแม่เพลูได้อีก นี่ ครับอยู่ประมาณ บ่าวน้องก็พาพี่น้องมาส้มเบิง โซนทั้ง เลี้ยงปลาในนาข้าวแน่พี่น้อง ทางนั้นก็จะเป็นผักกะแยงปลูกไว้ครับ คอย เน็บลงทีละเล็กทีละน้อยทีละอย่างไป ก็คือข้อดีของ ไอ้เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่เพิ่นลอยมาปลากำลังปล่อยเพิ่นว่างั้น เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ก็คือดีครับพี่น้อง หนึ่งก็คือได้ ได้เลี้ยงปลาแล้วเราจะข้าวเราก็ได้ดำนานะครับเนาะ ก็คือพวกขี้ปลานี่ก็จะเป็นปุ๋ย ใส่ให้ข้าวเรากำลังงามนี่ครับเบิ่งเลย ข้าวกำลังงามเนาะ กำลังเขียว บ่าวน้องก็เฮ็ด พอได้นั่งมุมนั่งเล่น จักหน่อยครับ เบิ่งเลยก็ได้บรรยากาศดียามมื้อแลง นี่เนาะครับเนาะ เลย บ่าวน้องเวลานั้นก็จะปล่อยไก่ปล่อยปล่อยไก่เพิ่นขึ้นมากิน พวกไส้เดือนพวกนี้เนาะครับเนาะตามนี่เฮา ส่วนทางนั้นพี่น้องแนมไปเบิ่งครับพุ่นทางนั้นก็สิมีต้นกล้วยแหน่ปลูกอย่างละเล็กละน้อยคือขึ้นมาเฮ็ดข้างบนนี่บ่ทันได้หลายเดือนเด้พี่น้องนี่ อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละครับขึ้นมาเฮ็ดหม้อง โคกหนองนาเนาะแต่ว่าตรงนั้นตรงสาปลาของบ่าวน้องนั้นเฮ็ดได้ประมาณ ครบปีแหละพี่น้องประมาณปีหนึ่ง ข้างล่างเนาะแต่เทิบไปพุ่นก็สิอยู่ประมาณสองปีสามปีครับพี่น้อง บ่าวน้องก็ทั้งเบิดเฮ็ดอยู่นี่ก็ประมาณ เฮ็ดเต็มที่เนี่ยคือสามปีแต่ว่าทยอยเฮ็ดนั่น ทยอยเฮ็ดนั่นประมาณ แต่เริ่มเฮ็ดมาน่ะอยู่ประมาณ สี่ห้าปีพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดบ่อพะยางเนาะแล้วก็ขุดเล็กๆน้อยๆมา แต่ก่อนมันสิมีภาพเก่าๆอยู่พี่น้องแต่ก่อนหม้องนี้จะเป็นที่ที่นาเบิดเลย ที่นาแล้วก็ บ่ได้ทันได้ปรับพื้นที่เนาะครับเนาะเป็นนาแบบ เวลาหน้าแล้งมาก็คือเราเบิดจาก เบิดหน้านาครับเกี่ยวข้าวแล้วจะเป็นดินแห้งเลยพี่น้องแล้งเนาะ ก็คือจะบ่มีต้นไม้เขียวๆขึ้นมาเด้พี่น้อง พอเราเอามาปรับเปลี่ยนจากนี่ก็คือจะเขียวอยู่ตลอดครับเพราะว่าเพิ่นจะมีน้ำอยู่ในคลองน้ำเราก็เฮ็ดคลองน้ำไว้เวลานั้นเพิ่นจะซึมลงไปข้างล่างเนาะ นี่ครับบ่าวน้องก็คอยเฮ็ดทยอยเฮ็ดเอาเรื่อยๆ ก็จะมีหลายๆคลิปให้พี่น้องเข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะของบ่าวน้อง บ่แม่นว่าจะ อันนี้แล้วเราต้องคอยเฮ็ดเอาครับผม เนาะ บ่าวน้องก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งนี่ล่ะตามไร่ตามสวนเรา หากพี่น้องอยากสนใจอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากครับ ขอแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วเราก็ ตั้งใจแล้วเราก็ลงมือทำเลยพี่น้อง ก็คือจะบ่มีอิหยังยากสำหรับเราว่าแต่เราอยากเฮ็ดเราปลูกไว้จั่งซี้ เราปลูกไว้จั่งซี้นี่พี่น้องเราก็ได้กินครับนี่บักพริกเนาะ ปลูกไว้ก็ได้กินบักพริกเวลาเราก็จะได้ ใส่พวก นี่ครับย่างมาเราก็เด็ดเอาเลย เลี้ยงปลาไว้ก็เป็นอาหาร ครับเฮ็ดคลองจังซี่ก็จะมีต้นกล้วยต้นหยังนี่เราก็จักหน่อยเพิ่นก็จะออกผลผลิตให้เราได้กิน นี่ โซนทางนี้ก็จะไปเฮ็ดเฮ็ดหม้องเป็นหม้องนั่งเล่นพักเนาะครับเนาะข้างหลังบ้านบ่าวนองก็ย่างมา มาซอยนี้เลยครับ นี่แหละครับผม อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ